วันนี้ตีน้อยมีรอก baitcasting นะครับงานตกปลาหน้าดินเข้าใหม่อีกแล้วนะครับถือโอกาสเอามาแนะนำให้กับพี่ๆนะครับนักตกปลาหน้าดินนะครับในฤดูนะครับอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับในช่วงเดือนธันวานะครับพี่ๆครับรอกโอโมโต้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับก็ได้เข้ามาวางจำหน่ายให้กับพี่ๆได้ซื้อหาไปใช้กันแล้วนะครับก็มีเข้ามาทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวามีเข้ามาหลายสีนะครับตีน้อยจะนะครับ พูดถึงสเปคให้พี่ๆได้ฟังนะครับรวมทั้งสีที่เข้ามานะครับถ้าเป็นหมุนขวานะครับพี่ๆครับมีด้วยกันทั้งหมดสี่สีนะครับถ้าเป็นหมุนซ้ายนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมดหกสีต้องบอกก่อนนะครับว่าสินค้าที่เข้ามาในล็อตนี้นะครับช่วงปลายปีสินค้าเข้ามาน้อยมากๆนะครับพี่ๆครับงาน baitcasting เนี่ยนะครับก็เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่สะสมแล้วกันนะครับต้องบอกว่ารอกโอโมโต้นะครับเป็นอีกหนึ่งรอกนะครับที่พี่ๆหลายๆท่านนะครับงาน baitcasting เนี่ยซื้อหาสะสมกันด้วยสีสันนะครับด้วยคุณภาพของตัวรอก baitcasting และที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับจับต้องได้ในงบ สามพัน นะครับพูดถึงตัวสเปคนะครับของตัวรอกโอโมโต้นะครับสีสันของกล่องนะครับต้องบอกว่าออกแบบ packaging ใหม่นะครับให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นพร้อมกับสเปคนะครับพี่ๆครับอัตราทดของตัวรอกนะครับคือรอบ ห้าจุดสาม น้ำหนักตัวรอกนะครับสามร้อยแปดสิบกรัมเบรกเจ็ดโลนะครับพี่ๆตัวนี้เบรกเจ็ดโลคุณสมบัติของตัวรอกนะครับพี่ๆครับการใส่สายนะครับได้สองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับถ้าใส่สายที่หน้าตัด ศูนย์จุดสามสอง ลูกปืนนะครับที่ให้มาคือสามบวกหนึ่ง ball bearing นะครับลูกปืนเพิ่มมานะครับหนึ่งตลับนะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับสำหรับตัวโอโมโต้ปี สองพันยี่สิบสอง เปิดตัวราคาที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับโอโมโต้ตัวนี้นะครับสีสันนะครับพี่ๆครับตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับตัวนี้เป็นสีชมพูหมุนขวานะครับสีสันน่าใช้มากนะครับนี่เสียงคลิกเสียงนะครับ ให้ฟัง นี่นะครับ คลิกเสียงนะครับดังสนั่นอ่างมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสีสันทำมานะครับสวยงาม body นะครับโลหะนะครับแข็งแรงนะครับพี่ๆตัวนี้สำหรับตัวโอโมโต้ตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับ ตัวนี้นะครับสีเลมอนนะครับพี่ๆตัวนี้เลมอนหรือว่าสีชามะนาวนะครับตัวนี้ สีม่วงนะครับพี่ๆตัวนี้สีม่วง นะครับสวยๆเลยมีทั้งหมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวาสินค้ามีจำกัดนะครับพี่ๆครับไม่ได้มีเข้ามาเยอะพี่ๆที่หมุนซ้าย นะครับก็สามารถทักทายเข้ามาสอบถามได้ตัวนี้หมุนซ้ายนะครับ สีฟ้านี่นะครับสีฟ้าสวยมากตัวนี้หมุนซ้ายอีกเช่นกันนะครับ นี่ นะครับปรับนะครับสองข้างนะครับปรับหน่วงสองข้างเลยนะครับพี่ๆตัวนี้สำหรับ Omoto สีสันสวยงามงานสีนะครับต้องบอกว่ารอบนี้นะครับสินค้าเนี่ยทำงานสีออกมาได้เนียนนะครับสวยนะครับพี่ๆตัวนี้สีฟ้า นะครับแล้วก็จะมีหมุนซ้ายสีแดงนะครับพี่ๆตัวนี้ นี่ นะครับหมุนซ้ายสีแดง นี่เสียงกริ่งนะครับคลิกเสียงนี่ดังสนั่นเลยนะครับพี่ๆตัวนี้ โอโมโต้ชิปนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันสองนี่ก็จะมี นะครับ สกรีนมาให้นะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะครับโอโมโต้ชิปหมุนซ้ายแล้วก็จะมีสีส้มนะครับตัวนี้เป็นสีส้ม นะครับตัวนี้ เสียงคลิกเสียงนะครับนี่ พี่ๆหลายๆท่านนะครับ เอาไปจับกับคันได้หลายๆรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวเอ่อ Mermaid นะครับ First Series Pro Series Fighting Series หนึ่ง Super Series Fighter หรือว่า Pan Tournament นะครับ ซี โอ Tournament นะครับก็สามารถจับคู่ได้นะครับเป็น รอกกับคันนะครับที่ สวยทั้งคู่นะครับทั้งคันที่ได้บอกไปนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ Omoto Chip นะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรหัสนะครับเป็น หกพัน กับ หกพันหนึ่ง ก็คือ หกพัน เป็นหมุนขวาแล้วก็ หกพันหนึ่ง จะเป็นหมุนซ้ายนะครับตัวนี้ วันนี้ตี๋น้อยก็มาแนะนำกันนะครับให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็นคอตกปลาหน้าดินนะครับที่ชอบ baitcasting นะครับสำหรับโอโมโต้ก็สินค้าเข้ามาแล้วนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับสีสันสวยงามสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับในราคา สองพันแปดร้อย บาทนะครับที่เปิดตัวออกมานะครับให้พี่ได้ซื้อหาไปใช้กันสำหรับรอก baitcasting งานตกปลาหน้าดินตี๋น้อยเอามาแนะนำกันในวันนี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ ไลน์ แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเอ่อให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ